สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ทำคลิปช้าไปหน่อยนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ที่กลับจากพาแม่ไฝมา จากทำหมันนะคะ ก็ได้แวะเอาข้าวสารมาส่งบ้านน้องแจนและก็เด็กๆ300,000ได้กินกันนะคะกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดี ท่านที่อยู่แดนไกลนะคะ ท่านเมตตานะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ส่วนแม่ไฝเดี๋ยวดูคลิปนะคะ คลิปมันจะมีต่อไปเรื่อยๆ คลิปนี้ยาวเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่อยู่จากแดนไกล ก็ท่านสนับสนุนมาจนนุก มี เหลือได้ซื้อเนี่ยค่ะ ได้ซื้อเขาเรียกว่ากรงพับหรือกรงผ้า แต่มันไม่ใช่ผ้านะคะ มันเป็นกรงที่ใหญ่มากนะคะ มันเป็นคอกสัตว์ แล้วก็ได้ซื้ออาหารให้เด็กๆด้วยอีกด้วย 20 กิโลนะคะ อาหารเม็ดนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆจริงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือนุกซื้อมาเพราะว่ามันเซลล์นะคะ มันเซลล์อันใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้แม่ไฝนะคะ แม่ไฝก็ยังสับสน เพราะว่าเขาใส่เสื้อกันเลียนะคะ เขายังสับสนตัวเองอยู่ว่า เขาจะเดินหรือไม่เดินดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยกินอาหารค่ะกินอาหารเพราะว่าเขางดน้ำงดอาหารไปทำหมันเนาะนุกก็เลยให้น้องอยู่ในนี้ก่อนนะคะ ให้แม่ไฝอยู่ในนี้ก่อน มันอยู่ได้นะคะ มันอยู่ได้เพราะว่าแม่ไฝเขาจะเป็นอะไรที่ง่ายๆ ไม่ดื้อไม่ดึงไม่อะไรนะคะ นี่ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณน้าด้วยนะคะ คุณน้าที่ซื้อไฟให้เด็กๆนะคะ ไฟตุ้มเขาเรียกไฟตุ้มไล่ยุงไล่แมลงนะคะ เนี่ยค่ะ มี5หลอดนะคะ คือใช้ได้หมดทุกหลอดเลย แล้วก็มีไฟ ก็อาจจะ มีพลังงานแสงอาทิตย์ในแผงมานิดนึงค่ะ แล้วมันก็ เนี่ยใช้ได้หมดเลย5หลอดเลย นุกจะได้เอาไปให้เด็กๆนะคะ เอาไปให้เด็กๆที่กรงข้างบ้านนะคะ ที่ของบัวขาว ก็เนี่ยค่ะ จะให้ไม่ให้กรงมืดเลยนะคะ ก็ดีอยู่นะคะ เพราะว่าสังเกตว่าไม่มีแมลงมาตอมหลอดไฟเลย แสดงว่าน่าจะไล่แมลงไล่ยุงได้ถึงระดับหนึ่งอยู่นะคะ เนี่ยนะพูดถึงกรงอันนี้นะคะ จะเรียกกรงหรือเรียกอะไรดี มันพับเข้าหากันได้ค่ะ มันพับเข้าหากันได้ แต่ว่า มันแข็งแรงมากนะคะ แข็งแรงมาก เป็นตรงที่เป็นตะข่ายเล็กๆนะเป็นยางนะคะ เป็นยางไม่ใช่เป็นเศษผ้า เป็นยางที่เนี่ยเป็นแมวเล็บแมวเกาะแมวข่วนไม่ขาดเลยนะคะ ไม่ขาดเลย แล้วก็ตรงผ้าแดงๆนี่เป็นผ้าใบที่หนามากนะคะ หนามาก แล้วก็ข้างๆอ่ะ ข้างๆที่เป็นแบบเหมือนโครงเหล็กอ่ะ โครงเหล็กจะแบบแข็งแรงมากนะคะ นุกก็เลยคิดว่าโอ๊ยนุกอยากได้มาไว้ให้เด็กๆเขาได้เล่นผ่อนคลายกันนะคะ ให้เขาออกมาเล่นตรงลานหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเขาโดยที่ไม่มีอะไร มาครอบคลุมเขาไว้เขาก็จะออกประตูออกลอดช่องประตูไปก็อันตรายนะคะก็เลยเนี่ยค่ะโอ้มันใหญ่มากจริงนะคะมันเท่าไหร่รู้ไหมคะ600กว่าบาทเองนะคะ600กว่าบาทเองขนาดอันเล็กๆที่นุกซื้อมาน่ะอันเล็กๆก็เกือบ300กว่าแล้วอ่ะอันนั้นน่ะอันเล็กๆอ่ะดูเปรียบเทียบกันนะคะว่าอันนี้มันใหญ่แค่ไหนนะคะ โอ้ดีมากๆเลยค่ะดีมากๆเลยไปเห็นเขาแบบเขาคิดว่าเขาเซลล์นะคะคิดว่าเขาเซลล์จริงๆมันต้องแพงกว่านี้นะคะ นี่เห็นไหมคะจะเกาะจะเกี่ยวยังไงก็ไม่ขาดนะคะไม่ขาด เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนยางยืดมันเป็นเหมือนแบบเป็นยางอะค่ะเป็นยางไม่ใช่เป็นผ้าที่ว่าเกี่ยวแล้วขาดเนี่ยค่ะ นี่ลองเอาไฟมาวางให้พวกเขาดูนะคะเนี่ยค่ะนุกก็จะหาตำแหน่งวางไฟแล้วนะคะวางไฟ ให้สว่างเนี่ยค่ะเอามาเข้ากรงเด็กๆแล้วนะคะไล่ยุงนะคะไล่ยุงไล่แมลง ต่อไปก็จะไม่มืดแล้วก็ ไม่มียุงรบกวนเท่าไหร่ไม่มีแมลงมารบกวนเท่าไหร่ ดูอย่างนี้เหมือนมืดนะคะแต่ว่าเข้าไปในกรงจริงๆนี่สว่างสว่างของบัวขาวก็มีนะคะของบัวขาวก็มีอันนึงนะคะ ขอบพระคุณคุณน้ามากๆนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ แล้วก็ นี่นะคะดูเขาเล่นกันดูเขาเล่นกันนะคะ ที่แม่ไฝได้ทำหมันเนี่ยก็เพราะว่าความเมตตาจากหลายๆท่านที่เมตตามานะคะขอบพระคุณแทนแม่ไฝด้วยนะคะขออนุโมทนาบุญนะคะขอให้ทุกท่านนะร่ำรวยร่ำรวยมีแต่ความสุขความเจริญนะคะแม่ไฝทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปช่วงเช้าต่อไปอีกนะคะอันนี้เอาไฟมาติด มาเกาะมันเป็นไฟตุ้มเนาะมันมีที่เกาะได้ง่ายๆเลยนะคะเราต้องหาตำแหน่งที่จะวางแผงโซลาร์เซลล์ให้เจอแดดทั้งวันนะคะ ดีมากๆเลยค่ะดีมากๆเลยสว่างไปจนถึงกรงนู้นเลยนะคะ คือสว่างมากค่ะสว่าง เพราะว่าไฟมันเพียงพอนะคะไฟมันเพียงพอ เด็กๆเด็กๆก็ ไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะคะอากาศก็พอดีพอดีนั่นแหละค่ะ นั่นนะคะเรามองไปแล้วก็ทะลุกรงที่2นู่นเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ต้องเอาโซลาร์เซลล์ไปตากแดดก่อนนะคะไปตากแดดก่อนให้เขาเอาพลังงานแสงอาทิตย์เต็มที่เลยนะคะ จ๊ะเอ๋นี่เช้าแล้วนะคะเช้าแล้วดูโอ้ย ยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ตัวผู้ค่ะตัวผู้ โอ้ยขอโทษเสียงลายด้วยนะคะตัวผู้หมดเลยใครบ้างนี่เฮงเฮง โซดา นี่ไลน์มาไลน์งานไลน์กลุ่มงานมา สีนินใบบัวใครบ้างเนี่ยเยอะเลยนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็มาทักทายกันนะคะมาทักทายกัน บัวขาวได้ให้อยู่ตรงนี้ก่อนให้รออยู่ตรงนี้ก่อนตรงรั้ว มาดูชะอมที่นุก ดูนะคะดูนะคะ มันเป็นยอดที่แบบว่าน่ากินมากนะคะชะอมดูสิคะ ปลอดสารพิษนะคะปลอดสารพิษยิ่งเราตัดมันลงมันก็ยิ่งแตกยอดขึ้นมานะคะดู ปลอดสารพิษนะคะจะกินกับอะไรดีนะคะ แล้วก็มีต้นมะม่วงนะคะเมื่อไหร่จะได้กินลูกมะม่วงสักทีนะคะแล้วก็ ต้นลิ้นไม้นะคะต้นลิ้นไม้ตรงนั้น น่าจะได้กินอยู่มะม่วงหาวมะนาวโหต้นกะเพราเนี่ยค่ะต้นลิ้นไม้ตรงนี้ค่ะ มันจะเกิดขึ้น3ต้นด้วยกันเลยมันมาขึ้นมา3ต้นตรงๆด้วยกันเลยมันยังไม่โต นี่ช่วงเช้าเด็กๆก็เล่นกันนะคะ ช่วงเช้านุกก็เอาออกเขาเอาออกมาผ่อนคลายเช่นกัน ดูเขาเล่นกันก็คิดดูว่าพื้นที่มันเหลือเยอะแค่ไหนนะคะ ก็มีน้ำใสกับเด็กญี่ปุ่นแล้วก็ลูกของน้ำใสพวกตระกูลเศรษฐีเนี่ยค่ะดูสิคะพื้นที่มันเหลือเยอะมากเลยอันใหญ่มากเลยนะคะนั่นน่ะ เนี่ยค่ะ กรงใหญ่มากแล้วแข็งแรงสุดๆเลยค่ะ ไอ้โครงเหล็กเนี่ยแข็งมากนะคะแข็งมากไม่มีจะเด้งเข้าไปนะคะไม่มีมันจะเด้งจะยุบเข้าไปหากันไม่มีเลยมันจะตั้งอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ โห ให้เป็นกรงสัตว์เลี้ยงได้สบายๆเลยนะคะอันนี้ เนี่ยค่ะให้เขาออกมาเล่นเดี๋ยวชุดนี้เล่นก็จะ เปลี่ยนกันเอาชุดข้างๆกรงข้างบ้านมาเล่นด้วยนะคะพวกเด็กจากทุ่งนาพวกลูกของแม่ไฝ เอาเขามาเล่นด้วย สงสารเขานะคะสงสารเขา พี่ทองมานอนทำมิวสิกอะไรอยู่ตรงนี้นะ พี่ทอง มานอนเป็นเด็กโอ้ยทำเป็นเด็กดูนะคะดูพี่ทอง พุงก็ย้วยนะคะพุงก็ย้วย นี่นะคะต้องเอาไฟมาตากแดดก่อน เอามาตากแดดก่อนให้ได้รับพลังงานเต็มๆก่อนนะคะแล้วก็ไปหาจุดวาง จุดที่เราจะวางอันนี้ก็ เอามาไว้อันหนึ่งตรงนั้น ให้พวกเด็กญี่ปุ่น นี่ค่ะเขาเล่นกัน หยอกล้อกันเล่นกันมีความสุขนะคะมีความสุข ดีมากๆเลยนะคะกรงอันนี้นะคะ วันนี้ก็นุกก็อยู่บ้านนะคะอยู่บ้าน ทำความสะอาดบ้านนู่นนี่นั่นซักผ้านะคะพรุ่งนี้มันก็เป็นวันทำงานอีกวันแล้วนะคะเป็นวันทำงานอีกวันแล้ว ก็ต้องไปแต่เช้านะคะพรุ่งนี้เป็นครูเวรด้วยนะคะไปแต่เช้า จริงๆอ่ะนุกอยากลงคลิปเร็วอยู่นะคะแต่ว่า โอ้กว่านุกจะเคลียร์อะไรเสร็จนะคะกว่านุกจะตัดต่อแปลงวิดีโอเครื่องมือถือก็อืดมากนะคะอืด แปลงวิดีโอนี่ อย่างละแบบ เกือบครึ่งชั่วโมงกว่านะคะ ยิ่งเราทำคลิปยาวยิ่งนานนะคะยิ่งนานกว่าจะได้นะคะ โอ้ยทำไมวิ่งเล่นกันมีความสุขจังเลยนะคะดูนั่น ส่วนแม่ไฝก็ แข็งแรงดีนะคะแม่ไฝไม่ได้ดูโทรมนะคะแม่ไฝไม่ได้ดูโทรม นะดูมุมนี้บ้างนะคะ มาเปรียบเทียบกันนะคะมาเปรียบเทียบกันว่า อันนี้อันใหญ่ใหญ่มาก แล้วอีกอันนึงอันเล็กๆนะตรงนั้นเล็กมากนะคะ เล็กใหญ่กับเล็กนี่มันก็ใหญ่ใหญ่จริงๆนะคะ แม่ไฝก็เดินเหินปกตินะคะแม่ไฝ กินอาหารได้เดินเหินปกติ ก็รอให้แผลเขาเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวก็คงจะดีนะคะเพราะว่าอย่างน้องกำไรก็ดีแล้วนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะเดินเหินของเขาปกติเขาก็จะไม่ถนัดเท่าไหร่เพราะเขาใส่เสื้อนะคะใส่เสื้อกันเลียแผล มาในเสื้อสีม่วงเลยนะแม่ไฝนะ แต่ก็ดีใจนะคะเขาก็กินน้ำกินอาหารขับถ่ายปกติก็ถือว่าโอเคนะคะโอเค เดี๋ยวอีกไม่นานแผลก็หายแล้วเพราะว่าแผลนิดเดียวเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาทุกกำลังใจด้วยนะคะที่รับชมรับฟังช่องถุงทองแมวสามขานะคะ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ขอบพระคุณทุกไลค์นะคะที่กดไลค์ให้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ นุกก็ต้องไปขอตัวทำงานเคลียร์อะไรในบ้านให้เสร็จเรียบร้อย เพราะว่าวันนี้มีเวลานะคะมีเวลาอันไหนที่เราจะเก็บกวาดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดูนี่ค่ะดูความแข็งแรงนะคะเป็น ชอบมากเลยกรงอันนี้ใหญ่มากนะคะ600กว่าบาทถูกมากๆนะคะถูกมากๆอันเล็กกว่านี้ก็แพงกว่านี้นะคะ นี่มันอันใหญ่มากนะคะ แข็งแรงนะเขาเอามาเซลล์นะคะเขาเอามาเซลล์ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราเข้าในเมืองเนาะเราพาแม่ไฝ ไปทำหมันนะคะ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะขอตัวไปทำความสะอาดบ้านเก็บกวาดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ